เป็นเรื่องแรกที่พี่ปานยอมรับเล่นภาพยนตร์เลยนะ
มันเป็นอู่เรือที่เป็นออฟฟิศอีกทีนึงแล้วเวลาถ่ายอ่ะแน่นอนว่าเราจะเปิดแอร์ไม่ได้
นี่ขนาดไม่รู้นะแต่บอกว่ามีขูดเลขทาแป้ง
<laughs> ไม่อันนั้นแบบเห็นคนอื่นเขาทำ
ทุกอย่างแบบว่าต้องเป๊ะเรื่องฤกษ์ยาม
คือมันเป็นเลขของหมอดู จีนคนหนึ่งที่เขาบอกว่ามันเป็นเลขเฮง สวัสดี WorkpointTODAY Play ค่ะมินนี่นะคะรับบทเป็นบีทค่ะ
สวัสดีครั บ ครับสกายครับรับบทเป็นเตครับ
I bang the drummer with a fearful sound.
The Lost Lotteries นะครับปฏิบัติการกู้หวยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของคนกระจอก5คนนะครับที่ ต้องการที่จะไปเอา
ทวงคืนหวย
ทวงคืนหวยมาจากนักเลงที่ขโมยหวยที่ถูกรางวัลที่1คืนมา
ใช่ใช่
ใช่ครับคือทุกคนเนี่ยมีความฝันเหมือนกันก็คือฝันที่อยากจะรวยเพื่อจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ใช่ค่ะแล้วก็มีความต้องการที่จะเอาเงินที่ถูกรางวัลนั้นๆไปใช้
ในแบบ
ในตามเป้าหมายของแต่ละคน
objective ของแต่ละตัวละคร
ใช่ค่ะตัวละครบีเนี่ยจะเป็นตัวละครที่มีเป้าหมายในการที่อยากจะถูกลอตเตอรี่อยากจะได้รางวัลที่หนึ่งแล้วก็อยากจะเอาเงิน6 ล้านเนี้ยมารักษาพ่อด้วยความที่พ่อทำร้านกุญแจเป็นแบบช่างทำกุญแจแล้วประสบอุบัติเหตุแล้วก็ไม่ได้รับความยุติธรรมของคนที่แบบมาขับรถชนทำพ่อเราเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากถูก แล้วก็เอาเงินเนี่ย มารักษาพ่อให้หายแล้วก็เอาไปจับคนที่ชนพ่อเราให้ได้ขึ้นศาลฟ้องกันให้ได้เพราะว่ามันก็มีแบบ มีการเหตุต้องใช้เงินใช่
ของผมจะเป็นคนที่รักแม่มากๆให้แม่เป็น first priority เลยชีวิตเราจะเป็นยังไงก็ช่างต่อให้เราไปกู้หวยแล้วเกิดถูกยิงตายเราก็ไม่สนขอแค่ให้ได้หวยคืนมาแล้วก็ทำให้แม่มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ที่ดีขึ้นอืม
เราก็ยอมตอนจบมันก็จะได้เรียนรู้ว่าบางครั้งแบบ ไม่บอกดีกว่า
<laughs> เกือบแล้วเกือบแล้วนะเกือบแล้วแต่พี่ตะการโชคดีมากหนูอยากเล่นกับพี่ปานมากเลยหนูยังพูดกับพี่ปานเลยว่าถ้าเรื่องหน้าเจอกันขอเล่นแม่ลูกแล้วกันนะอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะแกสนุกมาก
ไม่บอกดีกว่า ไม่บอกหรอก นี่เป็น เรื่องแรกที่พี่ปานยอมรับเล่นภาพยนตร์เลยนะ
อืมใช่
ถือว่าเป็นเกียรติกับพวกเรามากครับ
ใช่เพราะว่าแกสนุกมาก location มันก็โหดค่ะคือ location จะเป็นแบบอันนั้นที่เราไปถ่ายเป็นแบบอู่เรือสถานที่ที่เราจะไปทวงคืนหวยอะค่ะ
เรือ
มันเป็นอู่เรือที่แบบเป็นออฟฟิศอีกทีนึงแล้วเวลาถ่ายอะแน่นอนว่าเราจะเปิดแอร์ไม่ได้ แล้วเราก็ต้องวิ่งก็ต้องไขกุญแจต้องวิ่งหนีมีระเบิดมีซีนแอคชั่นมีใส่มุกตลกอีกแอคชั่นไม่พอต้องตลกในแอคชั่นอีกอะไรเงี้ย
แล้วฝุ่นแบบตลบอบอวน
ก็ ใช่ หนูว่าได้ทำอะไรใหม่ๆแหละคือมันสนุกแต่มันก็ enjoy ว่าแบบเออ
คือเรื่องนี้เหมือนเราได้มีโอกาสเล่นซีนแอคชั่นเยอะเราต้องไปเวิร์กช็อปว่าแอคชั่นยังไงให้เนียนสมมุติ
ใช่
ต่อยขวา ต้องบิดหน้าไปทางไหนเพื่อให้มันสมจริงตามแบบ
แล้วก็สั่นด้วยสั่น
สั่นยังไงสั่นยังไงเล่นกับกล้องสั่นนี้
รับหมัดแล้ว อ๋อ อันนั้นมันโกรธหรือเปล่าอันนั้นสั่นแบบโกรธหรือเปล่าเออก็ต้องมีการแบบฝึกด้วยคือเราก็จะมีเวิร์กช็อปก่อนที่จะไปออกกองจริงด้วยเหมือนกันค่ะ
เคยซื้อบ้างครับแต่ปกติจะไม่ได้เป็นคนซื้อเองบางครั้งไปเจอผู้ใหญ่ไปเจออาม้าอาม่า
เขาจะชอบให้เราเลือกว่าใช
ซื้อ ใช่เลือกให้หน่อยแล้วก็เนี่ยนะเดี๋ยวถ้าถูกนะเดี๋ยวให้70%ว่าเดี๋ยวอาม่าเอา30%
่ โอ้โห เอ้ยให้เยอะ
เป็นค่าโบรกเกอร์เป็นค่านายหน้า
อะไรน่าแพงเหมือนกันนะของหนูก็คล้ายๆกันค่ะต้องพูดตามตรงว่าหนูอ่ะไม่เล่นลอตเตอรี่เลยคือรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ไกลตัวมากเพราะว่าเคยโดนทักแล้วชีวิตตัวเองก็ผสมมากับตัวด้วยเหมือนกันว่าถ้าเราอยากจะได้อะไรอ่ะเราจะต้องทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะได้มันมามากกว่าที่จะเสี่ยงโชคเหมือนเราไม่ค่อยมีดวงในด้านนั้นเท่าไหร่
ใช่ หมอดูทักปะ
ใช่
เฮ้ยเหมือนกัน
แล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆถึงเราจะซื้อให้คนอื่นหรือคนอื่นซื้อให้เราหรือเราซื้อเองไม่เคยถูกเลยค่ะ ก็เลยแบบคิดว่าเออมันไม่เข้ากับเราแล้วแหละอะไรอย่างนี้
เฮ้ยเหมือนกันเลยหมอดูก็ทักเหมือนกันว่าต้องทำงานหนักถึงจะได้มา
ใช่ ใช่
ซึ่งแบบโชคลาภ
ใช่ซึ่งถ้าอยากได้โชคลาภต้องทำเองใช่คือถ้าแบบเป็น
จะแบบไม่ได้ลาภลอยอ่า จะเป็นลาภจาก แรงจากแบบความบากบั่นอ่า
น้ำพักน้ำแรงใช่
ใช่
อย่างของหนูที่เจอแบบใกล้ตัวเลยก็คือฝันพอเราฝันอะมันจะมีค่ะเวลาเรา search แบบ Google สมมติว่าเราฝันว่าวันนี้เห็นงูสีเขียวเลื้อยเข้ามาแต่มีตัวอะไรมาช่วยอะไรเงี้ย
อ่า
ก็พิมพ์ไปตามที่เราฝัน แล้วก็เขียนว่าแปลเป็นเลข แล้วมันก็จะขึ้นเป็นเลข
อืม
แล้วบางทีจะขึ้นความหมายของการฝันแบบนี้แล้วก็ตีเป็นเลขให้เราเลยเราไม่รู้อะเราไม่ค่อยจะรู้ว่าแบบโอเคต้องโรยแป้งขูดเลขอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยจะเป็นการ
อ่า
search หาข้อมูลแล้วพอขึ้นเลขเออก็อาจจะประมาณนี้ก็ไปบอกเพื่อนบอกอะไรเงี้ยเพราะปกติก็ไม่ค่อยแทงเองใช่ค่ะ
นี่ขนาดไม่รู้นะแต่บอกว่ามีขูดเลขทาแป้ง
<laughs> ไม่อันนั้นแบบเห็นคนอื่นเขาทำเออ
อ่าอย่างนี้นี่เองของผมไม่เน้นความครีเอทีฟสักเท่าไหร่นะครับ
ฝัน
ไม่ได้ฝันเรียกว่าเอายังไงก็ได้ให้มันมีความเป็นไปได้ที่จะถูก
ทำไงอะ
ทำตามคนที่ถูกบ่อยๆคนรอบตัวเราอะมีคนหนึ่งใช่ไหมที่เขาถูกบ่อยมากๆอะ
อืม
ถูกงวดหนึ่งเป็น10ใบ บางครั้งถูกเป็นแสนเป็นล้านอย่างเงี้ยก็ทำตามเขาเลยไปมูที่ไหนแต่งตัวยังไงแบบวันนี้มีสีนำโชคหรือเปล่าใส่เครื่องรางของขลังอะไร
หรอ หรอ
ใช่บางคนเชื่อมากอะนะสมมติวันนี้หวยออกก้าวออกจากบ้านใช้เท้าซ้ายหรือเท้าขวาก้าว
ใช่คนที่อินมากๆเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ
ตื่นมาสวดมนต์ตอนเลิกงามยามดีตอนกี่โมง
อืม
ทุกอย่างต้องเป๊ะเรื่องฤกษ์ยาม
ความเชื่อนี่มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่นะคะมัน drive คนได้ขนาดนั้น
มีความเชื่อไหมครับ
มีบ้าง มีบ้างมันมีบ้าง6556คือมันเป็นเลขแบบ
ก็คือเลขท้ายคือ 56ใช่ไหม
ใช่
สองตัวสุดท้ายคือ56
ใช่ค่ะแล้วแต่ว่าจะไปตีกันยังไงคือมันเป็นเลขของหมอดู จีนคนหนึ่งที่เขาบอกว่ามันเป็นเลขเฮง คือ65 65บวกกันเป็น11 11นี่มันก็เหมือนมันก็มีความหมายอะไรบางอย่างแต่พอ11 11บวกกันแล้วได้สี่มันก็จะเป็นแบบ
อ๋อ
เกี่ยวกับแบบ
มันเป็นตำราใช่ไหมเลขนี้ดี
ใช่เกี่ยวกับแบบ เฮงร่ำรวยเกี่ยวกับแบบ
เลขสี่ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ถ้าจำไม่ผิด
ความโชคดี ใช่ใช่อะไรแบบนี้ด้วยอะไรเงี้ยแต่นี่เชื่อเรื่องพลังตัวเลขหมายถึงว่าเบอร์โทร
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถอะไรเงี้ยที่เราจะรู้สึกว่าเออ
อืม
เราก็ยอมแลกด้วยแบบ แพงหน่อยแต่ว่าเออเรารู้สึกสบายใจเรารู้สึกว่าตัวเลขเราใช้ประจำอยู่แล้วอะจากเบอร์โทรเงี้ยมันก็เป็นการโทรคุยมันก็เป็นเรื่องงานเรื่องอะไรเงี้ยอยู่แล้วอะไรเงี้ยเออ
งบเงินแต่สบายใจเออ อืม อืมอืม ทำไว้ไม่เสียหาย
ไม่เสียหายใช่
ครับ
พี่สกายอะเลขอะไร
ผมไม่มีเหตุผลเลยผมชอบเลข38เพราะว่าเป็นเลขที่ตั้งแต่มัธยมมา
เย
จบละ
้
แค่นี้แหละ
เท่อะคมอะ
เฮ้ยแต่สามสามบวกแปดได้11นะก็หนึ่งหนึ่งเหมือนกันไหมเกี่ยวปะมันคือหลักการเดียวกันไหม
เออ อาจจะเกี่ยวกันนะมันเป็นเลขเฮง
อ่า
เอาจริงๆเป็นหนี้ที่ทำตามในเรื่องอาจจะไม่ตามมากแต่อาจจะคล้ายๆหมายถึงว่าแจ้งตำรวจก็ไม่ได้อะเราผิดเพราะเราไปแบบในเรื่องก็คือเป็นหนี้นอกระบบซึ่งมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะยึดทรัพย์สินเราไปอะไรเงี้ยมันก็คงต้องวางแผนที่จะไปทวงคืนกันนะเป็นพี่สกายพี่สกายทำไง
อืม ผม จะหาเงินมาจะไปกู้คนอื่นมาแล้วก็จ้างคนไปกระทืบพวกเขา
เฮ้ย
เล่นเราเล่นเราเล่นเราเล่น
ทำไมโหดอะ
คงหาวิธีแหละคงหาแบบ จ้างนักสืบ
วางแผนเหรอ
เออจะไม่ใช้ตัวเองเพราะรู้ว่ามันเสี่ยง
อ๋อ
ใช้แบบคนที่เป็นมืออาชีพดีกว่า
ฉลาดนะเนี่ย
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ แผงเราถูกรางวัลที่หนึ่ง
ฝากภาพยนตร์ด้วยนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องปฏิบัติการกู้หวย The Lost Lottery ค่ะ
ดูได้แล้ววันนี้นะครับทาง Netflix ครับ แม่
อย่าใช้กูอุตส่าห์ใจดีให้กู้อะ
กูเอากระเป๋าลอตเตอรี่มึงไปแล้วกันนะ